แต่คนก็ยังมาเที่ยวกัน เออคนเขาก็ยังมาเที่ยวกันอยู่ คนเขาอยากไปอยากกินอยากเที่ยวเนาะ ทำไงได้ เออแต่ก็ต้องป้องกันตัว เออนี่สภาพโดยทั่วไป เขื่อนปากน้ำระยอง อ้าวทำไมไม่ข้ามอ่ะ
โอ้เดี๋ยว ไปร้านนี้เลยดีกว่า
เออ
คือไงจะจะจะไปทะเลก็
อ๋อเขาจะชมทะเล เนี่ยไปชมทะเล
อ่าผมเบื่อแล้วเดี๋ยวผม
อ๋อ เดี๋ยวเดินตามเขาไป อ่า เดินตามเขาไป ครับก็มีคนมา ปูเสื่อปูสาดนั่งเก้าอี้ อยู่บริเวณนี้นะ ที่แหลมปากน้ำระยอง ก็มี อ่า ก็มีคนมาเที่ยวอยู่นะ อืม ผมเองก็กลัวอยู่ แต่ ยังไงได้ล่ะครับคนเขาอยากจะมากินมาเที่ยว บางคนก็สวมบางคนก็ไม่สวม <laughs> เดี๋ยวยังไงก็ต้องไปดูมาถึงแล้ว ต้องไปดูทะเลกันหน่อย มันเป็นอะไรยังไง อ่านี่เขาเรียกว่าแถวปากน้ำระยอง กัน ก็ มี ประชาชนมานั่งกินนั่งดื่ม อยู่ ใจจริงก็อยากจะให้ไม่มี เหตุการณ์อะไร แต่มัน ก็เป็นไปไม่ได้ในเมื่อ มันเกิดขึ้นแล้ว ภัยพิบัติโลกมันเกิดขึ้นแล้ว อ่า อ่านะครับนี่ก็คือปากน้ำระยอง ก็มีผู้คนมาเช่นเดียวกัน เวลานี้ก็ห้าโมงสิบห้านาทีครับ นอนสิบห้านาที สายน้ำซัดสาดกระเซ็น อันนี้ปากน้ำระยอง เดี๋ยวจะเอาเท้าจุ่มน้ำลงดูซะหน่อย เออ ใช้กางเกงขายาวนี่แหละ อ่า อ่า ไม่น่ากลัว น่ากลัว อ่า อ่า โอ้ย อ่าตะวันก็ค่อยๆลงมาแล้ว อันนี้เป็นญาติญาติทางระยองครับ ญาติทางระยองอ่า อ่า โอ้โห แต่คลื่นแรงครับคลื่นแรง คลื่นแรงมาก อ่ามีเรือโน่น อ่ามีคนเข้ามาตกปลา ไม่รู้เขาจะได้ไหม ชอบนี่ปกติ ว่าจะเอาแหมาหว่านวะเนี่ย อ่า อ่าดูเขาตกปลามันจะได้ไหม ก็มีพ่อแม่ลูกหลานพาเด็กๆ แต่ก็ดูจะ ไม่เยอะอ่า คนไหนกล้าก็มาคนไหนกลัวก็อยู่บ้าน อ่า เขาดึงแล้ว ปลาแล้วเขาจะได้ไหม วิ่งไป ไปทางโน้นไปทางโน้น โน้น อ่าเห็นที่จะกลับแล้วครับ <laughs> ก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็จะกลับแล้ว อ่าลาแล้วครับทะเลระยอง ปากน้ำระยอง ก็ยังมีแม่ค้าแม่ขาย อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศทั่วไป ปากน้ำระยอง ก็ยังมีแม่ค้าแม่ขายอยู่นะ ต่างคนก็ ต่างออกมาทำมาหากิน เออ ช่วงนี้บอกแถวนี้เป็นพื้นที่สีแดง ดูๆแล้วประชาชนก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่นะ แต่ก็จะมีลดน้อยลงบ้าง ก็จะมา นั่งทานอาหารที่ร้าน แหลมเจริญซีฟู้ด ทานอาหารตอนนี้กันนะครับ ก็มีเรือจอดกระเทเล่อยู่ไม่รู้ว่า ใช้ได้หรือไม่ นี่เป็นบรรยากาศยามเย็นครับ อืม นี่เรือมันใช้ได้ไหมนี่เรือ อ๋อ เห็นมันจอดเทียบท่า อ๋อก็ใช้ได้อยู่เนาะ มันก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง อันนี้เวลาได้ปลาแล้วก็มาขึ้นแพตรงขึ้นท่าตรงนี้
ของพี่ก็ย่า ย่าคือของ
เออเป็นที่ที่ขึ้นปลา
แล้วก็ย่า
อืม
เอานี่
แสดงว่าอันนี้เป็นตลาดปลา
ย่าเอานี่ของ
<laughs> ตลาดปลา
อันนี้ว่านี่
ฮะ <laughs> ครูจำทำ ยูทูป
เหมือนสักนิวุฒแพนด้าเลย
เอาเอาให้ผู้ใหญ่ตังตังตัง
สั่งอะไรบ้าง
อ่า
ถามป้าป้าให้ป้าสั่ง
ก็ถ้าดูเราเราดูภาพวิวทิวทัศน์ก็สวยงาม แต่คนที่เขาทำมาหากินไม่รู้ว่า สะดวกแค่ไหน
พูดสั่งแล้วเขาสิมาประหยัด
เออก็ได้ยินแต่ข่าวเกี่ยวกับเรื่อง
เขารู้
เรือประมง
อยากเขารู้
ครับผม <laughs> อ่าก็เวลาได้ปลาก็มาขึ้นที่ตลาดปลาตรงนี้แหละเนาะ เออ นึกถึงสมุทรสาครเชียว
อยากเขามาได้จังไหนอ่ะ
น้ำกำลังขึ้นครับช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นเออ
นี่ไหม
อันนี้เป็นด้านหลัง ของสวนสาธารณะ สวนสาธารณะเลยนะแหลมเจริญ ถูกไหมน้อง สวนสาธารณะเลยแหลมเจริญ อ่า แหลมเจริญ อ่าไม่ก็แหลมแล้ว ร้านอาหารที่ โอ อาร์ ครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ